ครับ สวัสดีครับ ผมทนายสาพลนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับ เอ่อผม ค่อนข้างเป็นกังวลนะครับ เนื่องจาก ผมเห็นในเฟซเนี่ย มีการโพสต์กันถึงเรื่องการอยากจะซื้อ บ้านผ่อนตรงกันเยอะมากนะครับ เยอะมากๆจริงๆ เอ่อก็สาเหตุก็เนื่องจากธนาคารอาจจะไม่ปล่อยกู้นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการซื้อบ้านผ่อนตรงเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ เนื่องจาก ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ เรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าไม่ได้ ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงาน นะครับ หมายถึงทำสัญญาแล้วก็ต้องจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ที่ดินเลยเนี่ย นะครับ สัญญาอย่างนั้นเนี่ยเป็นโมฆะ นะครับ สัญญาเนี่ยสัญญาที่เป็นโมฆะเนี่ยต้องเป็นสัญญาซื้อขายเด็ดขาด นะครับ ตามแนวทางของคำพิพากษาศาลฎีกา นะครับ ทีนี้ ถ้าคุณไปทำสัญญากันเองเนี่ย ผมเชื่อได้เลย ถ้าคุณไม่รู้กฎหมายเนี่ยเป็นโมฆะแน่นอน ฟ้องร้องบังคับคดีกันหาได้ไหมนะครับ เอ่อก็คือฟ้องร้องกันไม่ได้ ทีนี้วิธีการจะทำยังไง ผมบอกเลยถึงแม้จะมีวิธีการในการทำสัญญา แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี เนื่องจากกฎหมายมุ่งคุ้มครองบุคคลภายนอกที่กระทำการโดยสุจริต และเสียค่าตอบแทนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราอยากจะทำสัญญากันแล้วฟ้องร้องบังคับกันได้เนี่ย คุณต้องทำสัญญาที่เป็น สัญญาประเภทที่ในอนาคตเนี่ยจะไปโอนกัน นะครับ จะไปจดทะเบียนโอนกันในอนาคต อย่างเนี้ยเขาศาลจะตีความว่าเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย นะครับ เมื่อไม่มีการโอนกันตามตามตามข้อตกลงเนี่ย ก็จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะครับ บังคับ คู่สัญญากันได้ ฟ้องบังคับกันได้ ทีนี้ ยังมีอีกสัญญาตัวหนึ่งก็คือสัญญาเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อเนี่ยไม่ได้เป็นสัญญาเช่าซื้อเฉพาะอสังหาริมทรัพย์เพียงอย่างเดียว แต่ เช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ เนื่องจาก สัญญาเช่าซื้อเนี่ยเป็นสัญญา เช่า บวกคำมั่นว่าจะจะซื้อนะครับ คือเช่าซื้อนะครับ เมื่อ <coughs> เช่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะต้อง สัญญาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นสัญญาซื้อขายกันนะครับ ก็จะต้องมีการโอนกัน ถือว่าเป็นสัญญา ที่ที่ที่มีคำมั่นว่าจะโอนกันในอนาคต มีข้อตกลงว่าจะโอนกันในอนาคต อย่างนี้เนี่ย ทำได้นะครับ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกามากมาย นะครับ เรื่องของสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเช่าซื้อที่ดินได้ แต่แต่คุณต้องไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มันมีสองวรรค อ่า วรรคที่เกี่ยวกับ อืมการได้มาโดยนิติกรรม นะครับวรรคหนึ่งกับอีกวรรคหนึ่งเนี่ยผมจำผมจำวรรคไม่แน่แน่นอนนะวรรคสองหรือวรรคสามหรือวรรคแรกหรือวรรคสองเนี่ยนะครับ คือการได้มาโดยวรรคที่วรรควรรควรรคเอ่ออีกวรรคหนึ่งเนี่ยคือการได้มาโดย อ่าโดย โดยทางอื่น โดยทางอื่นนะครับอาจจะได้มาโดย โดยทางผลของกฎหมายนะครับ อ่ะเราจะไม่พูดเรื่องนี้เราพูดเรื่องของการได้มาโดยทางนิติกรรมนะครับเพราะว่าคุณทำสัญญาจะซื้อจะขายหรือคุณทำสัญญาเช่าซื้อเนี่ยถือว่าคุณทำนิติกรรม นะครับเมื่อคุณทำนิติกรรมเนี่ย คุณก็จะได้ เอ่อ คุณคือ คุณจะมีสิทธิ์ขึ้นมาคือคุณบังคับคู่สัญญาได้ละถือว่าเป็นบุคคลสิทธิ์นะครับเนื่องจาก ตัวบทของ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคเนี่ยเขาใช้คำว่าสัญญาไม่บริบูรณ์ คำว่าไม่บริบูรณ์เนี่ยมันไม่ใช่โมฆะนะครับ นั่นหมายความว่าคุณฟ้องร้องกันได้บังคับกันได้ แต่ในส่วนของ อ่า อ่า วรรคเนี่ยมันจะคุ้มครองบุคคลภายนอกที่กระทำการโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน นะครับถ้าคนที่มาซื้อเนี่ยคือบุคคลภายนอกเนี่ยเขาไม่รู้นะครับเขาสุจริตเขาซื้อโดยสุจริตเลยแล้วเขาเสียค่าตอบแทนให้กับ คนขายเนี่ยเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ย นะครับ เราไปฟ้อง นะครับ เพื่อเพิกถอน นิติกรรมแล้วก็ให้กลับมานะครับให้กลับมาอยู่กับเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิมไม่ได้ละ นะครับ อ่า ทีนี้ ทำไงครับ เราก็ต้องไปฟ้องเอากับ คู่สัญญาซึ่งเป็นบุคคลสิทธิ์นะครับเพื่อ อให้ นะครับ เอ่อเอาฟ้องบังคับตามสัญญาให้เขาโอนที่ดินมาให้เรา นะครับ เมื่อโอนไม่ได้ให้ชำระเป็นเงิน นะครับ อ่าต้องต้องต้องทำอย่างนี้อย่างเดียววิธีเดียวแต่ทีนี้มันก็มีเทคนิคอีก การที่จะทำให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ยมาซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยไม่สุจริตเนี่ยมันมีวิธีอยู่ละเมื่อคุณเข้าไปอยู่ในบ้านเขาเนี่ย นะครับ บ้านที่คุณซื้อเนี่ยคุณถือว่าคนที่จะมาซื้อเนี่ยต้องมาดูบ้านนะครับถ้าไปเบิกความต่อศาลว่า ซื้อโดยไม่ไม่เคยมาดูเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะเข้าข่ายว่าไม่สุจริตตรงเนี้ยเราอาจจะสู้ได้นะครับแล้วก็ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมได้ ตรงเนี้ย ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงถ้าคุณเป็นประชาชนทั่วไปคุณซื้อแล้วคุณ ไม่ เอ่อยังไงอ่ะคุณอาจจะมีเรื่องฟ้องร้องนะครับเรื่อง ทางศาลกันคุณก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆดูกันให้ดีๆแล้วกันแล้วก็ มีอะไรก็ ผมยินดีที่ให้คำปรึกษานะครับเรื่องสัญญาเนี่ย เราทำรัดกุม ได้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกมาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เขาคุ้มครองบุคคลภายนอก เราจะทำยังไงล่ะให้บุคคลภายนอกไม่สุจริตตรงนี้เป็น เป็นเป็นวิธีคิดนะครับแต่ว่า ยังไง คือ ถ้าเขาขายไปเนี่ยคุณก็ต้องไปฟ้องอยู่ดีคุณก็ต้องเสียเงินค่าทนายอยู่ดีนะครับตรงนี้คุณก็ต้อง ถือว่า อาศัย ความไว้เนื้อเชื่อใจกันด้วยแล้วก็อาศัยความรอบคอบด้วยของสัญญานะครับอาจอาจจะในสัญญาเนี่ยจะต้องมีการ เรียกค่าปรับได้เยอะๆทำให้ผู้เจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยจะ หวั่นเกรงนะครับตรงนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆยังไงคุณก็ลอง เอ่อ ไปปรึกษาทนายของคุณดูก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผมหรือถ้ามีอะไร สงสัยนะครับผมก็ยินดีที่จะ อธิบายให้นะครับถ้าผมว่างผมก็จะตอบ นะครับยังไงผมขอแค่นี้ก่อนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ